Welcome to Arena of Valor.
เอาล่ะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม
Minions will be deployed in 3 seconds.
ทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผม มาเล่นเกม
Prepare to engage.
ROV นะ ก็อันนี้ก็จะเป็นระบบ REPLAY นะครับผมนะ หรือว่าดูย้อนหลังนั่นเองนะ อันนี้ผมเล่น Florentino ไปเจอกันกับอาร์เลนนะครับ ในโหมด 1-1 เนาะหรือว่า 1 vs 1 นั่นแหละนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตอนนี้เขาเหมือนจะ AFK ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
Let the dance begin.
ตอนนี้ก็เคลียร์คีปไปก่อนนะครับ <coughs>
Here we go.
โอเคมาละ มาละ อันนี้เหมือนจะเพิ่งมาอ่ะ ยังไงครับผมจังหวะนี้เปิดไปก่อนแล้วครับผมอันนี้อันติใส่ครับ อันติใส่เก็บยามาก่อน ดอกโดนเรียบร้อยครับผม โดนอย่างนี้ก็ยังไง first blood ไปครับผมโดนอย่างนี้ก็เรียบร้อยนะครับ จริงๆนะเขาน่าจะพลาดนะครับ เพราะว่าตัวอาร์เลนเนี่ยไม่เก่งต้นเกมนะครับ จะไปเก่งช่วง late game ซะมากกว่านะครับ ฟลอเรนติโนเนี่ยชนะทางอาร์เลนแน่นอนถ้าเกิดเป็นช่วงต้นเกมนะครับ โอเค <coughs> เก็บยามาก่อนนะครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ใส่แล้วผมอาร์เลนเขา ulti ใส่ผม ผมก็ชิ่งคีฟจะหลบไปนะครับจังหวะนี้ ulti ไปแต่เหมือนจะโดนขัดด้วย skill 2ของอาร์เลนครับผม นัวมากครับจังหวะนี้ยังไงดอกผมมาละเรียบร้อย เรียบร้อยครับผม คิวที่2มาแล้ว ตอนนี้ก็พยายามเคลียร์คีปไปก่อนนะ ถ้าเกิดเราตีป้อมได้ก็ควรจะตีป้อมนะครับ เอาให้แตกแต่ว่าอันนี้ผมเล่นแบบ เรียกว่าไงไม่ซีเรียสนะครับ <laughs> ก็ไปรีครับผมสำหรับผมนะ
A red team tower has been destroyed.
แต่ ว่า <laughs> ป้อมก็ยังแตกอยู่ดีนะ โอเคครับ ยังไงกันเลย ทางฝั่งอาเรนเขาเหมือนจะเห็นผมว่าผมก็น่าจะเห็นอาเรนแล้วยังไงอาเรนเปิดมาก่อนเรื่อง skill 2แล้วหลังจากนั้น ulti ผม skill 1ไปแล้วยังไงครับผมจังหวะนี้ผมยังไงรอไปก่อนปิ้ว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 ยังไงครับผมจังหวะนี้ดอกฟิกครับผมแต่ยังวืดอยู่ แต่ยังเก็บไปได้นะครับด้วย ulti ของผมแล้วก็ ค่อยมาชุบตัวนะ คืออันนี้ผมก็จะเล่นเหมือนพี่มหาเทพลำสังหารเลยนะครับ แต่หลายคนก็น่าจะรู้จักแล้วแหละนะ ก็คือ7ตัวนะ7ตัว เนี่ยอาเรนเขา AFK อีกแล้วนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าเขาทำอะไรนะ ผมก็มาสะกิดเขายันหน้าบ่อนะแล้วจากนั้นเขาก็ค่อยขยับนะครับ ผมก็เลยถอยมาก่อนเพราะว่าเลือดผม ยังไม่เยอะมาก มาเก็บเลือดก่อน ยังไงครับผมใส่กันแล้วครับอาเรนเขาเปิดมาก่อนได้ ulti แต่ผมหลอกวืดครับไม่โดนอาเรนแต่ไปโดนคลิปยังไงครับผมจังหวะนี้ ulti ใส่ไปแล้วครับจังหวะนี้ลำสวนยังไงเรียบร้อยครับผม ตัวที่4มาแล้วนะครับ แล้วฝั่งผมก็สามารถเก็บไปถึง4ตัวฝั่งของอาเรนยังคงเก็บไม่ได้ จังหวะนี้ผมก็มาดักพุ่มนะครับรอเผื่อเขาจะมานะ เนี่ยเขา AFK อยู่แล้วอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆครับผมว่าเขาทำอะไรนะ แต่ผมก็ยังคงใจเย็นอยู่นะพยายามใจเย็นนะ โอเคเหมือนอาเรนตอนนี้เขาเริ่มที่จะขยับแล้วนะครับ ตอนนี้ ulti เปิดไปก่อนแต่ ulti เขาแต่ทางฝั่งของอาเรนเขาก็ ulti สวนกลับมายังไงครับผมลำจังหวะนี้ลำอย่างเดียว เหมือนจะยืมรอบหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่สำหรับผมก็น่าจะยืมรอบแล้ว <laughs> แล้วเกิดครับผมได้มาแล้ว5ตัวภายในเวลา5นาทีครึ่งกว่าๆนะครับ อีกแล้วนะทุกคน อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เขาทำอะไรเนี่ย ต้องบอกไม่ได้เข้ามาเล่นนะ ยังไงจะใส่กันแล้วหรือเปล่าครับจังหวะนี้จะบวกแล้ว ผมดอกวืด ผมดอกไม่โดนนะคะ ยังไงจังหวะนี้อะไร เข้ามาแล้วยังไงจังหวะนี้ skill หนึ่งไปก่อนจังหวะนี้ ulti ออกไปครับผมลำเรียบร้อยครับผมได้ตัวที่6มาเป็นที่เรียบร้อยครับ ผมก็ไม่มีอะไรทำนะ เพราะว่าผมเล่น7ตัวนะ <laughs> เล่นขำๆ แต่อันที่จริงจบได้ก็ควรจะจบเลยนะครับน้องๆอย่าไปทำตามนะ อันนี้พี่เล่นขำๆเฉยๆนะ โอเคก็ เล่นครั้งนี้เขาเหมือนจะมาเลยนะ ก็ยังไงนะครับผมจะวันนี้ ใส่เข้าไปแล้ว ใส่กันแล้ว เรียบร้อย ยังไง ดอกกดดอกผมไปก่อนแล้ววันนี้ ulti มาจังหวะนี้ skill 2และใส่ ulti ทางฝั่งของอาเลนเข้าไป ทีนี้ยังไง flicker เรียบร้อยครับผม ตัวที่7เรียบร้อย GG จบเกมครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ